เหรียญสิบบาทในหลวงทรงกล้อง รูปแบบของเหรียญสิบสองสีที่ระลึกนั้นบอกแล้วนะครับว่านะทำออกมาสองแบบนี้เท่านั้นครับ แล้วนะบอกเลยว่านะครับห้าล้านทุกเหรียญ นะไม่ต่ำกว่าห้าล้านนะครับไม่ต่ำกว่าห้าล้านทุกแบบนะเพราะฉะนั้นอย่ามาเถียงผมครับ นะก่อนอื่นก็ต้องนะสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ของร้านปาหนันที่รักทุกท่านผมบุรพัฒน์ศิระเรืองวันนี้เจ้าของร้านปาหนันนะครับวันนี้จะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องราวของเหรียญสิบบาทสองสีที่ระลึกในสมัยรัชกาลที่เก้านะครับซึ่งในสมัยรัชกาลที่เก้านั้นนะครับนะเหรียญสิบสองสีที่ระลึกปีแรกนั้นทำออกมาปีแรกคือปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ซึ่งก็เป็นเหรียญในหลวงทรงกล้องครับแล้วนะปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ก็เป็นในหลวงทรงกล้องนะครับแล้วเหรียญนี้นะครับนะบอกเลยว่านะหลายคนนะครับชอบไปดูข้อมูลจากที่อื่นแล้วมาเถียงผมวันนี้นะครับผมบอกเลยว่านะครับนะคือบอกเลยว่ามันห้าล้านที่ทุกเหรียญนะนะห้าล้านทุกเหรียญเพราะฉะนั้นนะครับนะคุณต้องดูข้อมูลให้ดีก่อนนะครับสำหรับคนที่มีเหรียญที่ผมประกาศรับซื้อนะครับสามารถติดต่อเข้ามาตามช่องทางนี้ได้นะครับ Facebook ปาหนัน ไลน์ แอดปาหนันแปดแปดนะครับส่งภาพมาประเมินราคานะครับคุณมีนะของสะสมอะไรต่างๆอย่างเครื่องเงินหรืออะไรอย่างเงี้ยนะเหรียญต่างประเทศโบราณอะไรอย่างเงี้ยนะคุณสามารถนะส่งมาขายผมได้เลยนะในนอกนอกจากนั้นก็ยังมีอย่างเหรียญรัชกาลที่ห้าหรืออะไรเงี้ยเศษทองผมรับซื้อนะเศษทองเศษเงินนะรับซื้อหมดนะครับขอให้มีตามที่นะผมรับซื้อแล้วก็พวกนะพวกศาสตราวุธของสะสมโบราณอะไรอย่างนี้นะครับเนี่ยนะอันเนี้ยนะก็ซื้อได้ครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับวันนี้เรามาพูดกันเกี่ยวกับเรื่องของเหรียญที่ระลึกรุ่นนี้กันนะเริ่มจากนะเหรียญนี้ก่อน
ก่อนจะเข้าเนื้อหา อย่าลืมกดติดตาม กดแจ้งเตือน ช่องปาหนัน Official กันด้วยนะคะ
สำหรับเหรียญนี้นะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับนะในวงการเนี่ยจะเรียกง่ายๆว่านะเป็นเหรียญนะเหรียญสิบนะเหรียญเหรียญสิบนะเหรียญแอกริโคลานะครับนะองค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติทูลเกล้าถวายนะครับนะรางวัลนะครับแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า อ่านะฮะและอีกแบบหนึ่งก็คือเหรียญนี้ครับนะเป็นเหรียญที่ทำมาปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า สำหรับเหรียญปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เหรียญนี้นั้นนะครับนะก็เป็นหนึ่งในเหรียญในหลวงทรงกล้องนะเป็นที่ระลึกสถาบันวิจัยข้าวนานาชาติทูลเกล้าถวายเหรียญรางวัลสถาบันวิจัยข้าวนานาชาติแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชปีพศนะสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะครับรุ่นนี้นะครับนะทำออกมานี่แหละนะเพราะฉะนั้นนะครับเวลาพูดถึงเหรียญในหลวงทรงกล้องเนี่ยนะครับก็นะก็จะมีอยู่สองแบบนะฮะหลายคนก็ไม่รู้ว่าแบบไหนต่อแบบไหนอ่านะฮะ ปีสามแปดและปีสามเก้านะครับรูปแบบของปีสามแปดจะประมาณนี้นะปีสามแปดประมาณนี้นะจ๊ะปีสามแปดประมาณนี้ อ่านะแล้วก็ของปีสามเก้าจะเป็นแบบนี้สามเก้าจะเป็นแบบนี้ แบบนี้นะครับ วันนี้นะครับนะผมขอให้นะข้อมูลนะครับนะจากหนังสือเล่มนี้เลยนะครับหนังสือนะเหรียญกระสาบไทยนะครับโดยนะ อาจารย์นะครับคุณหมอชัยยศนะครับทำหนังสือเล่มนี้ออกมานะครับซึ่งเล่มนี้นะเป็นเล่มที่นักสะสมเขาใช้กันล่าสุดอยู่ในขณะนี้นะทำออกมาในปีพศสองพันห้าร้อยนะไม่ใช่สองพันห้าร้อยเนี่ยปีสองพันสิบเก้าปีสองพันห้าร้อย สองพันสิบเก้าก็สำหรับเหรียญนี้ก็ นะฮะเล่มนี้ก็หลายหลายหลายปีแล้วหลายปีแล้วนะ เออนะแต่ก็ยังใช้ได้อยู่ครับเพราะว่านะเรื่องของเหรียญในรัชกาลที่เก้าเนี่ยต้องหนังสือเล่มนี้นะครับนะแล้วก็เดี๋ยวต่อไปนะครับอาจจะมีที่รัชกาลที่สิบก็ได้นะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับนะในสมัยรัชกาลที่สิบก็มีออกมาหลายแบบเหมือนกันนะครับอ่ะมาพูดถึงเหรียญรุ่นนี้ก่อนอ่ะเริ่มจากเลยนะผมมีผมมีการบันทึกข้อมูลหนังสือเล่มนี้จริงๆเป็นข้อมูลบันทึกที่ที่ผมมีการนะฮะทำไว้นะครับแต่ว่านะครับถ้าทีมงานก็จะใช้อีกเล่มหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้นะครับสำหรับเหรียญที่ระลึกปี สองพันห้าร้อย นะฮะปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับแอกริโคลาเนี่ยนะครับเป็นเหรียญที่นะมีขนาดประมาณนะยี่สิบหกมิลนะครับน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมนะผมบอกเกินเกินไว้แล้วนะครับนะมากกว่าห้าล้านทุกเหรียญแน่นอนนะครับหลายคนชอบมาเถียงกันว่าโอ้โหผลิตน้อยผลิตน้อยอะไรอย่างนี้นะเนี่ยนะมากกว่าห้าล้านนะแน่นอนครับเหรียญนี้ห้าล้านหกพันกับอีกสิบเอ็ดเหรียญมีสิบเอ็ดตามหลังด้วยเราไม่รู้เหตุผลนะผมว่าอาจจะมีอะไรพิเศษออกมาแน่นอนแต่เรายังไม่รู้เนาะถ้าเกิดใคร นะมีเหรียญแบบนี้ลองค้นดูนะเผื่อคุณมีอะไรพิเศษนะครับและอีกอันหนึ่งนะครับในอีกอันหนึ่งเนี่ยนะอันนี้เป็นวาระที่หนึ่งใช่ไหมล่ะนี่เป็นวาระที่สองวาระที่สองปีสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะครับน้ำหนักก็จะนะขนาดจะประมาณสอง สองจุดหกนะยี่สิบหก ยี่สิบหกมิลแล้วก็น้ำหนักอยู่ แปดจุดห้า กรัมเหมือนกันครับนะจำนวนการผลิต มากกว่าห้าล้านแน่นอนครับนะตามที่ผมเกริ่นไว้ตั้งแต่ต้นเลยนะครับนะมากกว่าห้าล้านนะทุกแบบเลยนะซึ่งทำมาเท่าไหร่รู้ไหมห้าล้านกับอีกสิบเอ็ดเหรียญห้าล้านสิบเอ็ดเหรียญผมไม่เข้าใจว่าจะมีติ่งสิบเอ็ดเหรียญเท่าไหร่ผมว่านะสิบเอ็ดเหรียญนี่อาจจะต้องมีอะไรเด็ดๆอยู่ในนั้นเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรอดูกันก่อนนะครับนะสำหรับราคาที่เล่นกันนั่นเหรอฮะนี่นะครับคู่มือนะครับบอกไว้นะครับคู่มือบอกไว้ว่าเล่นกันนะเหรียญละสี่สิบบาท นะสี่สิบบาทแล้วก็นะอีกอีกแบบนึงก็เล่นกันสี่สิบบาทราคาคือไม่ต่างกันเลยนะแต่ต้องบอกเลยว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยนะผมบันทึกไว้ว่านะราคาขายของเราจะอยู่ที่ตกประมาณเหรียญละสามสิบบาทเนาะนี่สามสิบบาทนะครับนะราคารับซื้อนะราคารับซื้อก็อยู่ที่ไม่ต่ำกว่ายี่สิบห้าบาทแล้วเอ่อยี่สิบบาทแล้วแต่การตกลงแต่ว่าช่วงนี้ต้องบอกเลยว่าคุณรู้ไหมครับว่าราคาขายกันอาจต่ำกว่ายี่สิบบาทด้วยซ้ำเพราะว่านะครับช่วงนี้เงียบๆนะครับราคาอาจจะร่วงลงไปนะครับก็ดูว่ามีอะไรพิเศษหรือเปล่าถ้ามีอะไรพิเศษเนี่ยผมเชื่อว่านะครับราคามันอาจจะเล่นหลักพันหลักหมื่นแน่นอนแต่ถ้าใครมีแบบนี้นะครับบอกเลยว่านะครับนะถ้ามีเป็นถุงๆเนี่ยยังพอมีกำไรนะใครที่เก็บไว้ตั้งแต่ปีสามแปดสามเก้านะแต่ถ้าเกิดใครมีเหรียญสองเหรียญบางทีอาจจะต้องอาศัยมีแบบว่าเยอะๆหลายๆแบบหรือเลยเทขายร้านปันนันมาอันเนี้ยนะน่าจะมีกำไรนะครับนี่คือข้อมูลจริงของเหรียญนี้ นะอย่ามาเถียงนะครับว่าเป็นเหรียญที่จำนวนการผลิตไม่ถึงห้าร้อยเหรียญพันเหรียญคือไม่โคตรมั่วนะโคตรมั่วคุณเวลาไปดูข้อมูลมาเนี่ยช่วยดูแหล่งที่มันน่าเชื่อถือหน่อยได้ไหม <laughs> นะอ่ะโอเคนะครับนะบอกแล้วนะไม่ต่ำกว่าห้าล้านแน่นอนครับสำหรับการผลิตนะฮะเหรียญสิบสองสีทรงกล้องทั้งสองแบบนี้นะครับนะถ้าคุณมีเหรียญที่ผมประกาศรับซื้อหรือของที่ผมรับซื้อเนี่ยนะซึ่งผมก็รับซื้อหลายอย่างนะแนะนำว่าติดต่อเข้ามานะตามช่องทางที่ผมให้ไว้นะแล้วก็จากนั้นนะครับว่าเอ่อนะตามอย่างเฟซบุ๊กก็แหละ Facebook เราหรือว่า ไลน์ แอดปาหนันแปดแปดแล้วก็นะทีนี้เดี๋ยวทีมงานเนี่ยเขาก็จะให้ รหัสแอดมินหรืออะไรตกลงราคาก่อนอย่าส่งมามั่วๆเนาะเสียดายเวลาเปล่าส่งมามั่วๆนี่มีปัญหาเยอะแยะมากมายจริงๆ เพราะบางคนไม่รู้ไปเอาข้อมูลไหนมาบางคนก็ไปโดนมิจฉาชีพหลอกมาคุณนึกออกไหมมิจฉาชีพปลอมเป็นเราหลอกโอนเบิร์นโอนโอนเงินนะใบประกันแล้วก็จากนั้นให้ส่งของแม่งก็ส่งมาให้ให้ส่งมาหากูด้วย เหี้ยมาก <laughs> เหี้ยมากคือมันหลอกคนอื่นไงหลอกคนอื่นแล้วก็จากนั้นก็ให้เขาส่งมาหาหาเราอะไรประมาณนี้เดี๋ยวรอเขาโอนเงินอย่างนั้นอย่างนี้เลยซึ่งโอ้โหนะตอนนี้เป็นปัญหามากๆเกี่ยวกับมิจฉาชีพนะโดยเฉพาะอย่างเพจมีเพจปาหนันแปดแปดแปดรับแลกเปลี่ยนเหรียญเก่าอะไรอย่างเงี้ยแม่งก็ไป หลอกเขาอะไรก็มีนะ